สหรัฐหวิดสิ้นชื่อส่อถูกหัวรบนิวเคลียร์รัสเซียถล่มหายภายใน ยี่สิบสาม นาที จากกรณีที่อีลอน มัสก์ได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลยูเครนเคยขอให้เขาเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ไปยังเมืองเซวาสโตโปลซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลดำบนคาบสมุทรไครเมียเมื่อปีที่แล้ว เพื่อช่วยในการส่งโดรนไปโจมตีกองเรือรัสเซียที่นั่นทว่าตนเองปฏิเสธเพราะไม่ต้องการให้ SpaceX เข้าไปมีส่วนพัวพันในสงคราม ต่อมาทาง Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ดาวเทียม Starlink หยุดอาวุธนิวเคลียร์รัสเซีย โดยบอกว่านายอีลอน มัสก์เจ้าของดาวเทียม Starlink เพิ่งออกมาเปิดเผยค่ะว่าเขาเพิ่งช่วยชีวิตชาวอเมริกันทุกคนในแผ่นดินสหรัฐให้รอดพ้นจากการสูญพันธุ์จากอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซีย เพราะว่าบริษัท Starlink ได้ให้บริษัทอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมทั่วโลก รวมทั้งในบริเวณยูเครน และก็ทะเลดำน่านน้ำรัสเซีย เพื่อวัตถุประสงค์ทางพลเรือนค่ะ แต่ว่ากองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ในยูเครนเนี่ยกลับนำไปใช้เป็นวัตถุประสงค์ก่อการร้าย เพื่อโจมตีกองเรือทะเลดำรัสเซียนอกชายฝั่งแหลมไครเมีย อันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ตามกฎหมายความมั่นคงรัสเซียจะกำหนดให้รัฐต้องยิงอาวุธนิวเคลียร์ไปที่ประเทศเจ้าของดาวเทียม ซึ่งนายอีลอน มัสก์ค่ะ เขาได้รับการแจ้งเตือนจากนายอนาโทลีแอนโตนอฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐค่ะ บอกว่าประเทศของเขาเนี่ยมีความจำเป็นต้องสั่งเตรียมความพร้อม ยิงตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ต่อดินแดนสหรัฐนะทำให้เขาต้องตัดสินใจสั่งวิศวกรเทคนิคปิดสัญญาณดาวเทียม Starlink บริเวณแหลมไครเมียค่ะ เพื่อป้องกันการใช้ดาวเทียมเพื่อการก่อการร้าย หยุดยั้งสงครามนิวเคลียร์สงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็ช่วยชีวิตชาวอเมริกัน วิเคราะห์ว่าสิ่งที่นายอีลอน มัสก์เปิดเผยนี้ก็เป็นความจริง เพราะว่าในฝ่ายรัสเซียได้หารือเรื่องยิงอาวุธนิวเคลียร์อย่างจริงจังมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังขาดองค์ประกอบทางกฎหมายรัสเซียที่มากพอ แต่เมื่อกองกำลังผสมส่งโดรนทะเลผลิตจากอังกฤษไปเพื่อที่จะหวังโจมตีกองเรือรบรัสเซีย โดยใช้ดาวเทียม Starlink เอกชนสหรัฐทำให้องค์ประกอบนั้นสมบูรณ์ ไม่กี่วันก่อนรัสเซียจึงสั่งการเตรียมพร้อมการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกซามัสติดหัวรบนิวเคลียร์ โดยอ้างว่าจะซ้อมรบคำสั่งยิงตามกฎหมายรัสเซียจะต้องสั่งจากกระเป๋าควบคุมการยิงที่ติดตามตัวข้างกายประธานาธิบดีปูตินไปทุกแห่งไม่เคยห่าง แล้วเข้ารหัสจากบุคคลสำคัญ สาม คนพร้อมกันเปิดระบบสั่งยิง เมื่อยิงออกแล้วขีปนาวุธรุ่นนี้ก็จะทำความเร็วสูงมากถึง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็แยกหัวรบนิวเคลียร์บนอากาศออกมาจากขีปนาวุธเป็นดาวร้ายอีกจำนวนมาก โดยปัจจุบันสหรัฐอังกฤษยังไม่มีเทคโนโลยีใดนะคะที่สกัดอาวุธชนิดนี้ได้ค่ะ ใช้เวลาราว สิบสาม นาทีถึงดินแดนอังกฤษ และราว ยี่สิบสาม นาทีก็จะถึงดินแดนสหรัฐ หัวรบนิวเคลียร์จำนวนมากเหล่านี้จะแยกกระจายกันตกใส่เมือง ใส่ประชากรที่หนาแน่นที่ดินแดนเป้าหมายกระจายไปทั่วประเทศ แต่ละหัวรบเนี่ยจะสังหารพลเมืองได้กว่า ห้า ล้านคนในคราวเดียวกันค่ะ และนี่เองค่ะก็เลยเป็นที่มาของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอังกฤษค่ะ ถึงขนาดที่ว่ามีข่าวรั่วไปถึงรัสเซีย นำมาซึ่งการถล่มสถานที่อบรมการใช้อาวุธโดรนภาคเหนือของยูเครนค่ะทำให้ทหารอังกฤษระดับสูงเป็นปุ๋ยกว่า สิบ ราย ทหารยูเครนเป็นปุ๋ยไปอีก หนึ่งร้อย รายต่อมาสหรัฐก็ให้ทูตกดดันผู้นำอังกฤษ โดยอ้างปมขัดแย้งเรื่องยกเลิกซื้อเฮลิคอปเตอร์ทหาร สิบสี่ ลำ จะนำมาซึ่งการปลดรัฐมนตรีกลาโหม จากนั้นก็ตามมารัวๆด้วยการกดดันผู้นำยูเครนปลดรัฐมนตรีกลาโหม อ้างข้อหาทุจริตค้าอาวุธค่ะ กองกำลังผสมในยูเครนเกือบทำให้เกิดเหตุสังหารล้างเผ่าพันธุ์ชาวอเมริกันและอังกฤษพร้อมกันในคราวเดียวกัน ก็โชคดีที่นายอีลอน มัสก์ได้ช่วยหยุดเหตุร้ายเอาไว้ได้ในนาทีสุดท้ายค่ะ การทำสงครามนั้นจะมีประเทศอื่นแทรกแซงสนับสนุนความขัดแย้งจนบานปลาย บทเรียนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองยืนยันได้ว่าสุดท้ายจะเกิดสงครามโลกขึ้นอย่างแน่นอน